Xbox
โอ้
At Xbox, our vision is for you to play the games you want with the people you want, anywhere you want. That's why we're investing in our next generation hardware lineup across console, handheld, P C, cloud, and accessories.
ว้าว
I am thrilled to share we've established a strategic multi-year partnership with A M D to co-engineer silicon across a portfolio of devices, including our next generation Xbox consoles, in your living room and in your hands.
ใช่เล่นได้ทุกที่
Together with A M D, we are advancing the state of art in gaming silicon to deliver the next generation of graphics innovation,
เกมใน Library ของ Xbox อ้าว ยังเป็นตัว
to unlock a deeper level of visual quality and immersive gameplay and player experiences enhanced with the power of A I, all while maintaining compatibility with your existing library of Xbox games.
ทรงเดิมอยู่นี่เมื่อกี้ ก็ต้องมี เอ ไอ ละ หนีไม่ได้
This is all about building you a gaming platform that's always with you, so you can play the games you want across devices, anywhere you want, delivering you an Xbox experience not locked to a single store or tied to one device.
อ่าไม่ผูก ติดกับร้าน
That's why we're working closely with the Windows team
ค้าเดียว <laughs>
to ensure that Windows is the number one platform for gaming. The next generation of Xbox is coming to life, and this is just the beginning. We can't wait to show you what's next.
แทบรอไม่ไหว ว้าว เป็นไงล่ะครับ โอ้โห เรียกว่าช่วงเวลานี้ไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับ กับ Microsoft หรือว่า Xbox นะครับ ก็ต้องเอาเวลานี้แหละนะครับ เพราะว่าดูแล้วทาง PlayStation เองค่อนข้างที่จะเงียบๆนะครับ พวกเขาเองก็ต้องเอาจังหวะนี้แหละนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมือขึ้นมากเลยนะครับ ตัวทีเซอร์เมื่อกี้ประมาณเกือบๆจะสองนาทีนะครับ คุณซาร่าบอนนะครับ เรียกว่าปล่อยหมัดเด็ดมาอีกแล้วนะครับ ทำให้ผมเองก็คลึกคลื้นนะครับ ชื่นจิตชื่นใจนะครับ เพราะว่าตอนแรกก็หงอยๆแล้วนะ ว่า Microsoft เองจะถอดใจกับในตลาดของทางด้านฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลแล้วไหมนะครับ แต่เนี่ยมีตัวรูปของตัว ทีเซอร์ของตัว Xbox Series ในยุคก่อนนะครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ยุคก่อนสิ มาแซมแซมอยู่ก็พอที่จะอุ่นใจว่า Microsoft เองยังคงบุกตลาดในทางด้านฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล เจเนอเรชันถัดไปของพวกเขาอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นก็พอที่จะประเมินได้ว่าอีกประมาณ สิ้นปีนี้ไหมนะครับ เพราะตอนนี้ชอบเซอร์ไพรส์ไง อาจจะปล่อยใน codename นะครับของตัวรหัสตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของพวกเขาตัวต่อไปออกมาเลยไหมนะครับ หรือในปีหน้าก็คงจะได้เห็นรูปร่างหน้าตากันบ้างแล้วนะครับ และอาจจะอาจจะใช้อาศัยจังหวะในการปล่อยตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ ไม่ได้อยู่ในไทม์ไลน์เดียวกับกันกับ PlayStation หก นะครับอ่าซึ่งสิ่งนี้เราเองก็เคยมีการประเมินกันเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ และสิ่งหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆเห็นในตัวทีเซอร์นี้นั่นก็คือขุมพลังนะครับในทางด้านของตัวเกมใน Library นะครับที่ตอนนี้จะบอกได้เลยนะครับว่าเริ่มหรืออาจจะมีความแข็งแกร่งมากกว่า PlayStation Plus ของทาง Sony แล้วก็ได้นะครับ เพราะเพื่อนๆบางคนถ้าถามกันที่เล่นทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับก็จะเริ่มมีเอ็นเอียงแล้วนะครับว่าเออดูแล้วตัว Plus นะครับ จ่ายไปก็ระดับเกือบจะสูงสุดแล้วนะ ตัว Deluxe นะครับ สี่พัน กว่าบาท ยังไม่มีระบบคลาวด์เลยนะครับ แต่นู่น จ่ายไปไม่ถึงระดับนี้ ใช่ไหมครับ อันนี้พูดถึงฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะเพื่อนๆอ่าเพราะอย่างที่รู้กันว่าเราเองยังไม่ได้มี store ของทาง Microsoft อย่างเป็นทางการ ก็ก็ต้องใช้วิธีการย้าย location นะครับอืมซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้ก็จะมองว่า โอ้โห ถูกกว่าคุ้มกว่า แล้วก็ตัวเกม library ก็มีคุณภาพที่มากกว่าด้วยอ่าตั้งแต่ตัว สามสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ ก็มีteaser ใส่มาแวบๆด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมอย่างล่าสุดนะครับ ที่ก็มีการ add-on อ่าเพิ่มขึ้นมาอย่างตัวเกม เอ เอฟ ซี สองพันยี่สิบห้า ถึงแม้จะเป็นตัวเกมเก่าหน่อย แต่ผมก็เชื่อนะครับ บางคนก็ยังเล่นตัวเวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่ อยู่ แต่ก็สามารถเล่นได้ทั้ง สอง แพลตฟอร์มนะครับ บนตัว Xbox นะครับ เครื่องเล่นเกมคอนโซล หรือว่าจะเป็นบนตัว พี ซี Game Pass นะครับอ่าซึ่งถ้ามามองในตอนนี้ เรียกว่าขุมพลังของตัวซอฟต์แวร์นะครับที่รันอยู่ในตัวระบบ Game Pass นะครับของ Microsoft และมันก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่จะต้องโดนผูกติดเข้ากับบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล generation ถัดไปของ Microsoft อย่างแน่นอนนะครับ และมันไม่ได้เพียงแค่อยู่บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่างเดียวนะครับ มันยังอยู่บนตัวทางฝั่งแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนตัว พี ซี เอง มันก็ต้องแหงแหละนะครับ เพราะว่า พี ซี นั้นตัวระบบปฏิบัติการที่หลายๆคนใช้กันก็เป็น Microsoft Windows นะครับ ก็เป็นของอ่าเจ้าของเดียวกันนะครับ กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox นะครับ แล้วก็ยังมีอยู่ในตัวระบบของ พี ซี Handheld เข้าไปอีกนะครับ ที่ตอนนี้ก็เตรียมรอการเปิดตัวว่าการเปิดวางจำหน่ายนะครับ กับตัว Ally X รุ่นใหม่ของทาง อาร์ โอ จี เขานะครับอืมซึ่งสิ่งนี้แหละพอมามองมองดู โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ กับแบรนด์ที่ชื่อว่า Xbox นะครับอืมก็ต้องรอดูกันว่าการที่พวกเขาเองนะครับยังคงมีการร่วมมือกับทาง เอ เอ็ม ดี นะครับในการผลิตชิปเซตหรือว่าตัวประมวลผลนะครับที่มีขุมพลังในเจเนอเรชันถัดไปอยู่เนี่ยมันจะออกมามีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับและเขาเองก็ยังมีการทิ้งนะครับตัว keyword ไว้เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือตัว เอ ไอ เข้ามาด้วยนะครับพอมีคำว่า เอ ไอ เนี่ยก็รู้ได้เลยนะครับว่าเทคนิคของการ upscale ตัวภาพนะครับบนตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยมันต้องมีแน่นอนนะครับแล้วก็การเรียนรู้คำสั่งใหม่ๆต่างๆนะครับที่ทาง Microsoft เองนะครับมีความร่วมมือกันกับทาง เอ เอ็ม ดี นะครับที่ต้องการจะสร้างเจ้าตัวขุมพลังตัวนี้แหละนะครับให้กลายเป็นสัตว์ร้ายในวงการวิดีโอเกมได้หรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันนะครับเพราะอย่าลืมว่า PlayStation เองเขาก็ไม่ถอยนะครับ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็เรียกว่ามาโหมโรงกันต่อเลยนะครับกับตัวแบรนด์ที่ชื่อว่า Xbox นะครับและเพื่อนๆนะครับมองว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซลเจเนอเรชันถัดไปหรือจะบอกว่ามันคือแพลตฟอร์มของการเล่นเกมนะครับอย่าง Game Pass เพียงอย่างเดียวแล้วไม่ได้มองว่าจะต้องเป็น Xbox นะครับมันจะไปอยู่บนตัวแพลตฟอร์มไหนมันก็คือ Xbox ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้กับตัวข้อมูลใหม่ล่าสุดนะครับที่ทางคุณซาร่าบอนเอามาเปิดเผยเอามาพูดคุยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยเกี่ยวกับ การแข่งขันในวงการวิดีโอเกมคอนโซลกันต่อเลยในเมื่อ Microsoft นะครับเปิดหน้าไพ่มาน่าจะเกือบหมดแล้วไหม นะครับกับในเจเนอเรชันต่อไปของพวกเขาแต่เหมือนกับ PlayStation เองก็ยังดูเงียบๆและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ